โก้ โลตัสคิดแคมเปญนี้นะคะสินค้าราคา
คุณนุ้ยยังพูดอยู่
มหาชนนะคะ เอาละค่ะยังไงก็ขอฝากนะคะเรื่อง social distance ด้วยนะคะ อาจจะเว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากด้วยนะคะ วันนี้ตัวแทนของ เทสโก้ โลตัส นะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้เกียรติทุกท่าน
โลตัสนะคะเราได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าในช่วงระยะเวลาของสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาตลอดนะคะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแน่ๆก็คือว่าลูกค้าทุกๆท่านเนี่ยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยมีความวิตกกังวลในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโดยภาพรวมเรื่องของค่าครองชีพเรื่องของรายได้กับเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะนอกจากนั้นเนี่ยอีกประชาชนจำนวนมากจากผลโพลของเราเนี่ยก็บอกว่าเขามีความกังวลว่าในรอบ สิบสอง เดือนที่กำลังจะถึงเนี่ยค่าครองชีพไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะจากทั้งสองส่วนเนี่ยประกอบกันกับพันธกิจของ เทสโก้ โลตัส ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราบอกว่าเราต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ทั้งหมดทั้งปวงนี้เราจึงเป็นที่มาที่ไปแคมเปญวันนี้ค่ะแคมเปญสินค้าราคามหาชนซึ่งเป็นสินค้าที่เราเลือกจากการมหาชนโพลที่เราส่งโพลไปในการสอบถามลูกค้าเนี่ยกว่าสี่ล้านคนรวมถึงการประมวลผลข้อมูลของคลับคาร์ดของเรานะคะ เอามาในการเลือกสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราในหมวดหมวดหมู่รวมไปถึงสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารพร้อมทานอาหารปรุงสำเร็จแล้วก็เมนูศูนย์อาหารของเราที่มาลดราคาที่ ยี่สิบห้า บาท และครั้งนี้การตัดราคาเราตรึงราคาไว้ยาวนานถึง สาม เดือนนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวไทยของเราได้มีความสุขมีความอิ่มท้องไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นแคมเปญนี้เริ่มแล้วนะคะวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สาม เดือนด้วยกันเลยในทุกๆ store รูปแบบในทุกๆรูปแบบของร้านของเราไม่ว่าจะเป็นร้านแบบใหญ่ร้านแบบเล็กนะคะหรือแม้กระทั่งช่องทางออนไลน์ก็ตามนะคะยังไงฝากแคมเปญนี้ไว้ให้กับลูกค้าทุกๆท่านเพราะ เทสโก้ โลตัส เราตั้งใจทำจริงๆเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปพร้อมกันค่ะ
ค่ะใช้งบลงทุนเท่าไหร่ แล้วก็การที่เราลดราคานี่มันมีผล คิดว่าจะมีผลกับยอดรายได้ไหม
ค่ะก็เราใช้งบประมาณลงทุนทั้งหมดทั้งในแง่ของราคาและในแง่ของการสร้างความรับรู้เนี่ยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของแคมเปญเนี่ยเราไม่ได้ตั้งมาจากการที่เราอยากจะได้รายได้เพิ่มเติมเป็นหลักเราอยากที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยเพราะว่าเป็นพันธกิจสำคัญที่เรายึดมั่นและถือต่อเนื่องมาตลอดในช่วงระยะเวลาตั้งแต่การเริ่มโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นอันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักๆของ เทสโก้ โลตัส ในการที่จัดแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะ
มีเป้าว่าจะเอ่อยอดขายมันจะเพิ่มขึ้นไหมจากแคมเปญ
เราคาดอย่างอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ค่ะว่าเป้าหมายหลักๆที่เราตั้งเนี่ยเราตั้งว่าเราจะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยของเรามากน้อยแค่ไหนอันนั้นเป็นเป้าหมายหลักๆเลยค่ะ
ปัจจุบันดูแล้วกำลังซื้อเป็นยังไง
กำลังซื้อเหรอคะ
ประเมิน
คือกำลังซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในช่วงที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยเราจะเริ่มเราจะเห็นมีการกักตุนสินค้า เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยกำลังซื้ออาจจะมี สองสาม วันที่ดี แต่ช่วงนี้เริ่มทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นชีวิตวิถีปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มเห็นมากขึ้นก็คือว่าลูกค้าให้ความสำคัญกับเรื่องของการประหยัด ลูกค้าเริ่มมีความ มีการคิดแล้วคิดอีกในการใช้ใช้จ่ายในช่วงระยะเวลานี้ เพราะฉะนั้นถามว่ากำลังซื้อเนี่ยกลับมาดีขึ้นกว่าช่วงตอนที่ล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าลูกค้าเปลี่ยนไปคิดถึงเรื่องของความประหยัดเนื่องจากว่ากังวลในเรื่องของค่าครองชีพค่ะ
กังวลไหมคะเขามีการประเมินว่าเหมือนคนจะตกงานเพิ่มขึ้นมันจะฉุดฉุดกำลังซื้อลงไปอีกไหม
ค่ะก็คิดว่าอย่างที่อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าเราเชื่อว่าอันนี้เป็น sentiment ในตลาด ที่เมื่อสักครู่เราเห็นว่าลูกค้าทุกคนก็มีความหลายๆประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีความกังวลเรื่องความมั่นคงของหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราถึง launch แคมเปญนี้ออกมาในช่วงเวลานี้ เพราะเราเริ่มเห็นว่าอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เราหวังว่าแคมเปญเนี้ยน่าจะช่วยแบ่งเบาภาระของคนที่อาจจะประสบปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ
อย่างมาตรการมองว่ารัฐควรจะออกมาเพื่อ โปรโมทเพื่อจะดึงกำลังซื้อขึ้นอย่าง
ค่ะ